คัญนะครับ อย่างน้อยๆเราก็ได้ช่วยกันนะครับ ช่วยกันดูแลกันกับภรรยานะครับ ตอนนี้ก็ก็เป็นโอกาสดีที่ผมได้แบ่งเบาภาระนะครับอ่าภรรยาก็ เราก็จะได้ลูกเราก็จะได้อยู่กับเราไปสักระยะหนึ่งเนาะเดี๋ยวเดี๋ยวเขาโตเขาก็ห่างจากเราจากเราไปนะครับ แต่อย่างน้อยช่วงวัยเด็กวัยสำคัญเนี่ยก็ผมก็ได้มีโอกาส
จริงไหม
ดูแลอยู่ด้วยกันกับเขานะครับ ก็เป็นเรื่องที่น่าดีใจแล้วก็น่าปลื้มใจสำหรับผมนะครับ ตรงนี้ก็ก็ถือว่านะครับไม่ไม่เสียแรงเลยนะครับ ที่ได้ทุ่มเทแล้วก็ recruit อย่างบ้าคลั่งเมื่อ หก ปีก่อนนะครับ
เออ
recruit แบบบ้าคลั่งไปเลยนะครับ แล้วก็สุดท้ายนะครับทำให้ผมในในวันนี้นะครับ
เออ
ก็เดือนเดือนเดือนหนึ่งก็ได้เดือนประมาณ ห้าหมื่น หกหมื่นนะครับ ผมก็ถือว่ามีเงินเอามาซื้ออาหารเครื่องนุ่งห่มยารักษาโรคที่อยู่อาศัยเนี่ยแค่นี้แหละครับชีวิตผมก็มีความสุขแล้ว ส่วนที่เหลือนอกจากนี้ถ้าผมซื้ออะไรไปนอกจากปัจจัยสี่ผมถือว่าเป็นกำไรชีวิตล้วนๆเลยครับผม สวัสดีครับ
ขอเสียงปรบมือให้พี่เหน่งหน่อยค่ะสุดยอดมากเลยนะคะ
ครับ